ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวิมลชัยสถานนะคะ หรือครูเค้ก วันนี้จะมาสอนวิชาการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในหัวข้อเรื่อง รู้ก่อนปลอดภัยก่อนรับมือภัยพิบัติได้ทันเวลานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มหัวข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อ 1 ข้อใดต่อไปนี้เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ กอไก่สารเคมีรั่วไหล ขอไข่ภูเขาไฟระเบิด โรงงานไฟคอควายโรงงานไฟไหม้ งองูการจราจรติดขัด นักศึกษาคิดว่าข้อนี้ควรตอบข้อไหนดีคะ ข้อที่ 1 ตอบข้อขอไข่นะคะ ภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิดเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเอง ไม่ได้เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ส่วนข้อกอไก่สารเคมีรั่วไหล เป็นภัยพิบัติที่เกิดจากมนุษย์ ข้อคอควายโรงงานไฟไหม้ก็เป็นอุบัติเหตุจากมนุษย์ ข้ององูการจราจรติดขัดถือเป็นภัยพิบัติ ไม่ถือเป็นภัยพิบัติ ข้อที่ 2 สึนามิเกิดจากปรากฏการณ์ใดเป็นหลัก ข้อกอไก่ฝนตกหนัก ขอไข่แผ่นดินไหวใต้ทะเล คอควาย ลมพายุ งองู น้ำแข็งละลาย ข้อที่ 2 ตอบข้อขอไข่นะคะ แผ่นดินไหวใต้ทะเล สึนามิส่วนใหญ่มักเกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล ที่ทำให้มวลน้ำขนาดใหญ่เคลื่อนที่นะคะส่วนข้อกอไก่ฝนตกหนัก อาจทำให้เกิดน้ำท่วม แต่ไม่ใช่สึนามินะคะ ข้อคอควายลมพายุทำให้เกิดคลื่นลมแรง แต่ไม่ก่อให้เกิดสึนามิ ข้ององูน้ำแข็งละลาย ส่งผลกระทบต่อทะเลสูงขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ต้นเหตุของสึนามินะคะ ข้อ 3 พายุโซนร้อนในประเทศไทยมีชื่อเรียกว่าอะไร กอไก่เทอร์นาโด ขอไข่เฮอริเคน คอควาย ไต้ฝุ่น งองู depression ข้อที่ 3 ตอบข้อคอควายนะคะ ตอบไต้ฝุ่น ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรียกพายุโซนร้อนว่าพายุไต้ฝุ่นนะคะ ส่วนข้อกอไก่เทอร์นาโด เป็นพายุหมุนขนาดเล็ก เกิดในพื้นที่แห้งแล้งนะคะ ส่วนข้อขอไข่เฮอริเคนใช้เรียกกับในแถบแคลิฟอร์เนียและอเมริกานะคะ ส่วนงองู depression เป็นพายุระดับอ่อนก่อนพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนค่ะ ข้อ 4 น้ำท่วมเป็นภัยพิบัติประเภทใดกอไก่ ธรรมชาติ ขอไข่ มนุษย์สร้างขึ้น คอควาย เทียม งองู เคมี ข้อที่ 4 ตอบข้อ กอไก่นะคะ ทางธรรมชาติ ธรรมชาติ น้ำท่วมส่วนมากเกิดจากฝนตกหนักหรือระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ ข้อขอไข่ มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ถูกต้องสำหรับน้ำท่วมตามธรรมชาติ ข้อคอควาย เทียมไม่ใช่ภัยพิบัติประเภทนี้นะคะ ส่วนข้ององูเคมีไม่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมเลย ข้อนี้จึงตอบข้อกอไก่ค่ะ ข้อใดเป็นวิธีการป้องกันภัยแล้งได้ดีที่สุดกอไก่สูบน้ำออกจากแม่น้ำ ขอไข่ ปลูกพืชใช้น้ำน้อย คอควาย สร้างเขื่อนขนาดใหญ่ทุกจังหวัด งองู นำรถดับเพลิงมาฉีดน้ำ ข้อ 5 ตอบข้อขอไข่นะคะ ปลูกพืชใช้น้ำน้อยเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีการเกษตรให้เหมาะสมต่อสภาพอากาศ คือเป็นวิธีการป้องกันแบบยั่งยืนนะคะ ส่วนข้อกอไก่สูบน้ำออกจากแม่น้ำ ยิ่งทำให้น้ำหมดเร็วขึ้นนะคะ ข้อคอควาย สร้างเขื่อนขนาดใหญ่ทุกจังหวัด ไม่คุ้มทุนนะคะ และอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศด้วยนะคะ ข้ององูนำรถดับเพลิงมาฉีดน้ำเป็นการสิ้นเปลืองและไม่ยั่งยืนนะคะ ข้อ 6 ภัยพิบัติจากมนุษย์สร้างขึ้นคือข้อใดกอไก่ พายุฝน ขอไข่ โรงงานระเบิด คอควาย แผ่นดินไหว งองู ดินถล่ม ข้อที่ 6 ตอบข้อขอไข่ โรงงานระเบิดนะคะ ข้อทำไมถึงตอบโรงงานระเบิด เป็นผลจากการจัดการสารเคมีหรือการกระทำที่ผิดพลาดของมนุษย์นะคะ ส่วนข้อกอไก่พายุฝนเป็นภัยจาก ธรรมชาติ ส่วนข้อคอควายแผ่นดินไหวก็เกิดจากทางธรรมชาติเหมือนกัน งองู ดินถล่มก็เกิดจากภัยธรรมชาติเหมือนกันค่ะ ข้อ 7 ข้อใดไม่ใช่ผลกระทบจากน้ำท่วมกอไก่โรคระบาด ขอไข่ถนนถูกตัดขาด คอควายเป็นการแปรสภาพของดิน งองูการอพยพของประชาชน ข้อที่ 7 ตอบ ข้อคอควายนะคะ การแปรสภาพของดิน การแปรสภาพของดินไม่ใช่การเกิดขึ้นจากน้ำท่วมโดยตรง ส่วนมาก มักเกิดจากปัจจัยอื่น เช่น การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศในระยะเวลาที่ผ่านมา ส่วนข้อกอไก่โรคระบาด มักเกิดหลังน้ำท่วม ขอไข่ถนนถูกตัดขาด เป็นผลกระทบโดยตรงจากการถูกน้ำท่วมนะคะ ส่วนข้ององูการอพยพของประชาชน เกิดจากบ้านเรือนถูกน้ำท่วมนะคะ ข้อที่ 8 เหตุการณ์ใดไม่ใช่ภัยพิบัติกอไก่ ไฟไหม้ป่า ขอไข่รถชน คอควาย น้ำป่าไหลหลาก งองู พายุฝนฟ้าคะนอง ข้อที่ 8 ตอบข้ออะไรดีคะ ข้อที่ 8 ตอบข้อขอไข่นะคะ รถชน รถชนเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ใช่ภัยพิบัตินะคะส่วนข้อกอไก่ไฟไหม้ป่า ถือเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ข้อคอควาย น้ำป่าไหลหลากก็ถือเป็นภัยธรรมชาติ ข้ององู พายุฝนฟ้าคะนองก็จัดเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อที่ 9 การเตือนภัยควรทำผ่านช่องทางใดจึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดในปัจจุบันกอไก่หนังสือพิมพ์ ขอไข่วิทยุ คอควายแอปพลิเคชัน งองู ป้ายประกาศในชุมชน ข้อที่ 9 ตอบข้อคอควายนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันมือถือ การสื่อสารผ่านมือถือในยุคปัจจุบันถือว่ารวดเร็วและเข้าถึงผู้คนจำนวนมากได้ทันท่วงทีทันเวลานะคะ ส่วนข้อกอไก่หนังสือพิมพ์ อาจจะอัปเดตล่าช้า ส่วนข้อขอไข่วิทยุ อาจไม่ทั่วถึงและล่าช้าอีกด้วย ข้ององูป้ายประกาศในชุมชน ถ้าจะติดป้ายประกาศมันก็ไม่ทันเวลาสำหรับภัยพิบัติแบบฉุกเฉินนะคะ ข้อที่ 10 หน่วยงานหลักในการรับมือภัยพิบัติในประเทศไทยคือข้อใดกอไก่กระทรวงศึกษาธิการ ขอไข่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย คอควายกระทรวงวัฒนธรรม งองู องค์การอาหารและยา ข้อ 10 ตอบข้อไหนดีคะ ข้อ 10 ตอบข้อขอไข่นะคะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ เป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลและตอบสนองภัยพิบัติทุกรูปแบบในประเทศไทย ส่วนข้อกอไก่กระทรวงสาธารณสุข เป็น เป็นการดูแลทางการศึกษานะคะ ข้อคอควายกระทรวงวัฒนธรรม ก็เป็นการดูแลด้านวัฒนธรรมและศิลปะนะคะ ข้ององูองค์การอาหารและยา เป็นการดูแลด้านสุขภาพและผลิตภัณฑ์นะคะ ข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่ค่ะ ข้อที่ 11 แผ่นดินไหววัดความรุนแรงด้วยหน่วยใด กอไก่ฟาเรนไฮต์ขอไข่กิโลเมตร คอควายริกเตอร์ งองูเมตร ข้อ 11 ตอบข้อ คอควายริกเตอร์นะคะ ทำไมถึงตอบริกเตอร์ แผ่นดินไหวเราก็วัดด้วยหน่วยริกเตอร์อยู่แล้ว เพราะขนาด วัดขนาดของแผ่นดินไหวตามพลังงานและความรุนแรงของแผ่นดินไหวที่ปล่อยออกมานะคะ ส่วนข้อกอไก่ฟาเรนไฮต์เป็นหน่วยวัดอุณหภูมิ ขอไข่กิโลเมตร เป็นหน่วยวัดของระยะทางนะคะ งองู เมตร เป็นใช้วัดความยาวไม่เกี่ยวกับแรงสั่นสะเทือนนะคะ ข้อ 12 เมื่อเกิดไฟไหม้ควรทำอย่างไรเป็นอันดับแรก กอไก่เข้าไปช่วยขนของ ขอไข่โทรหาญาติ คอควายรีบหนีออกจากพื้นที่ งองูถ่ายคลิปวิดีโอ ข้อ 12 ตอบข้อคอควาย รีบหนีออกจากพื้นที่นะคะ เพราะ ความปลอดภัยของชีวิตต้องมาก่อนเสมอนะคะ ต้องออกจากพื้นที่ที่อันตรายโดยรวดเร็วที่สุด ส่วนข้อกอไก่เข้าไปช่วยขนของก็ ต้องเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตของเรา ส่วนข้อขอไข่โทรหาญาติไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน เราควรออกมา หาพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อนนะคะ ส่วนข้ององูถ่ายคลิปวิดีโอ ถ่ายคลิปวิดีโอนี้เป็นอันตรายมากเลยนะคะ มีความเสี่ยงต่อชีวิตเรามากค่ะ ส่วนข้อ ต่อมาเป็นข้อ 13 ลักษณะของดินโคลนถล่มมักเกิดในพื้นที่แบบใด กอไก่พื้นที่ราบลุ่ม ขอไข่บนภูเขาชัน คอควายพื้นที่ชายฝั่งทะเล งองูบริเวณเมืองหลวง ข้อ 13 ตอบข้อขอไข่บนภูเขาสูงชันนะคะ ทำไมถึงตอบบนภูเขาสูงชัน ดินโคลนถล่มมักเกิดในพื้นที่ลาดชัน เมื่อดินอุ้มน้ำมาก จนเกิดพังทลายลงมา ส่วนข้อกอไก่ที่ราบลุ่ม มักเกิดน้ำท่วมมากกว่านะคะ ส่วนข้อคอควายพื้นที่ชายฝั่งทะเล เสี่ยงจากคลื่นของน้ำทะเล แต่ไม่ใช่จุดเสี่ยงของดินถล่มนะคะ ข้ององูบริเวณเมืองหลวง ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่ม ไม่ค่อยเกิดดินถล่มสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมาข้อ 14 สารพิษที่รั่วไหลจากโรงงานเป็นภัยพิบัติประเภทใด กอไก่ชีวภาพ ขอไข่เคมี คอควายฟิสิกส์ งองูวิทยาศาสตร์ ข้อ 14 ตอบข้อขอไข่นะคะ สารเคมีรั่วไหลเป็นภัยเคมีอันตรายที่ส่งผลต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมและมนุษย์ด้วยนะคะ ส่วนข้อกอไก่ชีวภาพหมายถึงภัยจากเชื้อโรค ข้อคอควายฟิสิกส์ไม่ใช่สารพิษหรือภัยพิบัติใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นวิชาวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งนะคะส่วนงองูวิทยาศาสตร์ก็เป็นประเภทเดียวกันเป็นวิชาแขนงหนึ่งเหมือนกันค่ะ ข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่เคมีนะคะ ข้อ 15 ถ้าอยู่ในอาคารระหว่างเกิดแผ่นดินไหวควรทำอย่างไรกอไก่วิ่งลงบันไดหนีไฟทันที ขอไข่ยืนหน้าต่าง คอควายหลบอยู่ใต้โต๊ะหรือโครงสร้างแข็งแรง งองูออกไปบนดาดฟ้า ข้อ 15 ตอบข้อไหนดีคะ ข้อ 15 ตอบข้อคอควายนะคะ หลบใต้โต๊ะหรือโครงสร้างแข็งแรงช่วยป้องกันอันตรายจากการของตกใส่หรือสิ่งก่อสร้างที่พังทลายลงมานะคะ ส่วนข้อกอไก่วิ่งลงบันไดทันทีเป็นอันตรายมักอาจลื่นล้มหรือแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวทำให้เราเกิดอันตรายได้นะคะ ขอไข่ยืนใกล้หน้าต่างเสี่ยงโดนกระจกที่มันแตกแล้วก็กระเด็นใส่เราอะค่ะ ส่วนข้ององูออกไปบนดาดฟ้า เสี่ยงจากการพังทลายของตัวอาคารมากมากเลยนะคะ ข้อ 16 ข้อใดเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือพายุกอไก่อยู่บนเรือ ขอไข่ติดตามพยากรณ์อากาศ คอควายเปิดหน้าต่างรับลม งองูปลูกต้นไม้สูงๆรอบบ้าน ข้อ 16 ตอบข้อขอไข่ ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะคะ การติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ เป็นการรับข้อมูลล่วงหน้าทำให้สามารถเตรียมการได้ทันเวลาและทันท่วงทีนะคะ ส่วนข้อกอไก่อยู่บนเรือเสี่ยงอันตรายสูง ส่วนข้อคอควายเปิดหน้าต่างรับลม เรา บางทีพายุมาลมมันแรงมากๆอาจพัดสิ่งของเข้ามาโดนตัวเรานะคะ ข้ององูปลูกต้นไม้สูงๆรอบบ้าน อาจกลายเป็นอันตรายเมื่อมีลมพายุมาต้นไม้อาจล้มทับบ้านเราได้นะคะ ข้อ 17 ผลกระทบระยะยาวของภัยพิบัติคือข้อใด ข้อกอไก่คนล้มตายขอไข่บ้านพังคอควายเศรษฐกิจถดถอยงองูไฟดับ ข้อ 17 ตอบข้อคอควายเศรษฐกิจถดถอยนะคะ ทำไมถึงเศรษฐกิจถดถอยภัยพิบัติ ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจในระยะยาวเช่นการหยุดชะงักการผลิตนะคะแล้วก็การว่างงานเพิ่มขึ้นนักลงทุนขาดความเชื่อมั่น ก็ข้อนี้ก็เลยตอบเศรษฐกิจถดถอยส่วนข้อกอไก่คนล้มตาย คนล้มตายเป็นผลกระทบระยะสั้นนะคะ ส่วนข้อขอไข่บ้านพัง ก็ส่งผลระยะกลางส่วนไฟดับส่งผลระยะปัญหาสั้นนะคะ ข้อ 18 สิ่งใดควรเตรียมไว้ในชุดยังชีพสำหรับสถานการณ์ภัยพิบัติ กอไก่หนังสืออ่านเล่นขอไข่อุปกรณ์ตกปลาคอควาย น้ำดื่มอาหารแห้งและยางองูโทรทัศน์ ข้อ 18 ตอบข้อ คอควายนะคะ น้ำอาหารยาเป็นสิ่งจำเป็นยังชีพควรมีของ สิ่งนี้ที่ช่วยประคองชีวิตในช่วงเกิดวิกฤต ลมพายุหรือภัยพิบัติ ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนข้อกอไก่หนังสืออ่านเล่นไม่จำเป็นในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ ขอไข่อุปกรณ์ตกปลา ก็ไม่ใช่อุปกรณ์ ฉุกเฉินไว้สำหรับ รับมือภัยพิบัตินะคะ ส่วนข้ององูโทรทัศน์ก็ไม่สะดวกพกพาเนาะ ค่ะต่อไปข้อ 19 การตัดต้นไม้ทำลายป่ามีผลต่อภัยพิบัติอย่างไร กอไก่ ไม่มีผลกระทบ ขอไข่ช่วยลดน้ำท่วมคอควาย ทำให้เกิดดินถล่มง่ายขึ้นงองูทำให้เกิดฝนตกหนักตอบข้อคอควาย ทำให้เกิดดินถล่มง่ายขึ้น ต้นไม้ช่วยยึดหน้าดินไว้ เมื่อไม่มีต้นไม้ ดินจะหลุดพังทลายง่ายขึ้น เมื่อฝนตกหนักนะคะ ส่วนข้อกอไก่ไม่มีผลกระทบ ตอบผิดนะคะ ส่วนข้อขอไข่ช่วยลดน้ำท่วมก็ตอบผิดค่ะ เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ ข้ององูทำให้เกิดฝนตกหนัก ก็ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวอะไรกับฝนโดยตรงเลยนะคะ ต่อมา ข้อ 20 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อใดเป็นตัวอย่างของภัยพิบัติ ที่มีความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กอไก่ ภูเขาไฟระเบิด ขอไข่ พายุหมุนเขตร้อนรุนแรงขึ้น คอควาย แผ่นดินไหว งองู การโจมตีทางทหาร ข้อ 20 คิดว่าข้อไหนถูกคะ ข้อ 20 ตอบข้อ ขอไข่นะคะ พายุหมุนเขตร้อนรุนแรงขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของสภาวะโลกร้อน ทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้น ส่งผลกระทบพายุหมุนเขตร้อนรุนแรงขึ้น ข้อกอไก่ภูเขาไฟระเบิด เกิดจากธรณีวิทยานะคะ ส่วนข้อคอควายแผ่นดินไหวไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิเลยค่ะ ข้ององูการโจมตีทางทหารก็ไม่ใช่ภัยพิบัตินะคะ ครูเค้กขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอรายวิชาการเรียนรู้ตลอดชีวิตไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูเค้กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ